ชาวเขมรโต้กลับคนไทย อยากจะขอเตือนคนไทยให้พูดเรื่องจริง เรื่องดราม่าวัฒนธรรมไทยกับเขมร กับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ จริงๆผมยอมรับว่าเรื่องดราม่ามีมานานมากแล้ว จนผมรู้สึกเบื่อหน่ายด้วย เพราะผมไม่เคยซีเรียสเรื่องวัฒนธรรมและช่วงหลังๆ กลายเป็นว่าคนกัมพูชาบางส่วนเอง ก็เป็นคนที่ไปปะทะกับคนไทยเองด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม คนในประเทศผมน่าสงสาร ตั้งแต่ยุคอาณานิคมก็ถูกปลูกฝังให้เกลียดคนไทย มองว่าไทยเป็นชาติล่าเมืองขึ้นในสมัยโบราณ ผ่านมาถึงยุคนึงก็ไปปลูกฝังเวียดนามเป็นศัตรู เวลาจุดหนึ่งก็สร้างปัญหากับลาว เหตุผลหลักๆ ก็มักเป็นเพราะนักการเมืองในกัมพูชา เป็นคนจัดเองเพื่อหาเสียงและสร้างภาพให้ประชาชนว่าตัวเองเป็นนักการเมืองที่พร้อมพุ่งชนทุกปัญหา ความจริงคือหนีก่อนใครเพื่อน ผมยังรู้จักกับกลุ่มนาฏศิลป์ในกัมพูชาหลายคน ส่วนใหญ่ไม่ได้มีเวลามานั่งเถียงกับคนไทยว่าของใครมาก่อนมาหลัง สิ่งเดียวที่พวกเขาทำก็คือสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ยังรอดหลงเหลือมาจากยุคเขมรแดง ยุคนั้นทำลายวัฒนธรรมหลายอย่างไปมาก บางอย่างเป็นวัฒนธรรมที่เราทำมาเอง ดังนั้นจึงไม่แปลกใจว่าทำไมถึงมีชาวเน็ตกัมพูชาบางกลุ่ม พยายามทวงคืนสิ่งที่ถูกมองว่าเป็นสมบัติชาติที่จับต้องไม่ได้ตลอด จับต้องไม่ได้หมายถึงวัฒนธรรมที่ไร้รูป อย่างเช่น การรำหรือละคร ด้วยเหตุผลต่างๆ เช่น เพื่อให้ภาพการท่องเที่ยวกัมพูชาให้ดูดี หรือเกิดความภูมิใจที่วัฒนธรรมตัวเองดังไปทั่วไป อย่างโขนไทยหรือรำไทยนะฮะ ผมยอมรับว่าบางทีผมก็อยากตักเตือนบางท่านที่ล้อโขนกัมพูชา บางท่านที่ล้อวัฒนธรรมกัมพูชาที่นำมาจากไทย แต่ผมคิดอยู่เสมอว่าเราไปทำเขาก่อนและรู้ดีว่าตัวเองคงไม่ห้ามปรามฝ่ายไหนไม่ได้ แต่เนื่องจากคนไทยเข้าใจผมดีมากกว่า ผมจึงอยากแนะนำว่าให้คนไทยนำเสนอวัฒนธรรมที่มาของวัฒนธรรมหรือพูดง่ายๆก็คือลุกก่อนได้เปรียบ เพื่อให้เห็นว่าวัฒนธรรมไทยไม่ได้ขโมยใครมา และเป็นแบบให้ไปทำตามด้วยซ้ำให้นำเสนออย่างมีข้อมูลหลักฐานแน่นหนาพอให้หุบปากพวกที่พยายามทำประเทศผมขายหน้า แล้วผมจะรู้สึกเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะฮะ ไปต่อกันนี่ไปดูด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผมความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า ท่านต้องไป defend ฝั่งนู้นด้วยดราม่าดอกลั่นทมเอามาใช้เป็นวอลเปเปอร์แล้วดราม่ามาว่าเป็นโจรขโมยดอกไม้ ไม่รู้คิดได้ยังไงทำไมถึงใจแคบนัก ดอกไม้เอามาใช้ไม่ได้ ดอกไม้ถึงมันจะเป็นดอกไม้ประชาชาติกัมพูชา ถ้าดูแล้วไม่ได้เอามาให้เกิดความเสียหายเลย มีแต่ให้ความหมายที่ดี แถมดอกไม้เนี่ยก็เกิดทั่วไปในรั้วบ้านคนไทยก็มี คนไทยจะขโมยทำไม ไม่เข้าใจกรอบความคิด เอาจริงๆป่ะ ประชาชนถูกใช้เป็นเครื่องมือของนักการเมืองไทยก็มี จนเกิดเป็นวิกฤตการเมืองยังผลมายังปัจจุบัน การศึกษาคือสิ่งที่ดีที่สุดที่จะแก้ความข้างชาติได้ ต้องรอเวลาครับ ประเทศไทยก็ยังมีอยู่ รักชาติได้ แต่อย่าข้างชาติจงเสียสติ ลดความข้างชาติลง เพิ่มความเป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่น ความเป็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ไม่ทราบว่าคนกัมพูชาเนี่ยถูกฝังมันยังไงทำไมคนปลูกถึงเก่งจังปลูกเข้าไปถึงเส้นเลือดถึงสมองเลยคนกัมพูชาคลั่งชาติหนักมากอารมณ์มาก่อนเหตุผลใครชี้แจงอะไรไม่สนใจเอาศักดิ์ศรีมานำหน้ารู้ไหมว่ามันไม่ทำอะไรให้ดีขึ้นมาเลยคนไทยน่ะมีวิธีคิดที่อิสระสร้างสรรค์งานได้ตลอดแม้แต่ลายเส้นเล็กๆในภาพเขียนประวัติศาสตร์คนไทยก็เอามาสร้างมูลค่าขายได้มีคนกัมพูชามาเถียงผมเรื่องประวัติศาสตร์นี่แหละผมสงสารเลยแนะนำเขาว่าตอนนี้จีนเข้ามาลงทุนกับกัมพูชาจะพัฒนาขึ้นมีรถไฟความเร็วสูงหรืออะไรก็ตามที่มันเจริญขึ้นผมบอกเขาให้ไปหาจุดเด่นของประเทศเขาแล้วเอามาผลิตเป็นสินค้าหาช่องทางจำหน่ายประมาณนั้นตรงนี้แหละที่จะทำให้เขาช่วยประเทศเขาได้มันดีกว่ามานั่งบอกว่ารักชาติแล้วเถียงกันทางโซเชียลเรื่องโบราณผ่านไปนานแล้วมันไม่ช่วยให้รวยหรือไม่ช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้นมาหรอกเขาก็ยังดีนะที่รับฟังไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยว่าทางการไทยเองก็ค่อนข้างเฉยกับเรื่องพวกนี้พอเขมรออกมาก่อดราม่าทะเลาะกับคนไทยทีนึงทางการถึงค่อยเริ่มผลักดันวัฒนธรรมต่างๆเหล่านี้กันทันที ทำให้ ยามปกติคนไทยเนี่ยไม่ค่อยจะลุกหรือสนใจในเรื่องวัฒนธรรมเท่าไหร่เลยกลายเป็นว่าคนเขมรจำนวนหนึ่งเอาเรื่องนี้มาใช้ลุกก่อนว่าเป็นของเขมรที่ไทยขโมยไปสภาพมันเลยกลายเป็นว่าเขมรคอยหาเรื่องไทยอยู่เรื่อยๆไปเรื่อย ส่งผลให้สร้างความรำคาญแก่คนไทยเพิ่มขึ้นทุกทีคนไทยไม่น้อยที่รำคาญกับเรื่องพวกนี้เลยพลอยไม่พอใจเขมรตามไปด้วยนะฮะ ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ว่ากันตามตรงเลยนะที่เราทะเลาะกับเขมรทุกวันเนี่ยเป็นเพราะมีใครหลายคนไปงัดปัญหาการเมืองตั้งครั้งตั้งแต่ยุคของพันปีมาเป็นประเด็นในปัจจุบัน ของเป็นชื่อวัฒนธรรมมีชนชาติหลายชนชาติร่วมสร้างกันขึ้นมาอย่างสยามเขมรจามการที่คนกัมพูชาเนี่ยจะมองว่าตัวเองเป็นเจ้าของวัฒนธรรมก็ไม่ผิดเพราะตัวเองได้ครอบครองพื้นที่และภาษาจะมาหาว่าสยามเป็นขโมยเป็นโจรอันนี้มันก็ไม่ถูกนะเพราะสยามนั้นก็มีส่วนร่วม ในการสร้างสรรค์ซ้ำยังสามารถก้าวขึ้นเป็นถึงชนชั้นปกครองตั้งแต่ครั้งพระนครถึงยุคล่าอาณานิคม แล้วทำไมสยามจะใช้สิทธิในการรักษาต่อยอดดูแลสืบต่อวัฒนธรรมของบ้างไม่ได้ อีกอย่างทางกัมพูชาก็เป็นเมืองประเทศราชมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยามาวันนี้สามารถตั้งรัฐชาติได้ก็เป็นเพราะว่าฝรั่งเศสช่วยก็ควรจะใช้ระบบรัฐชาติในการแบ่งปันไม่ใช่อะไรอะไรก็ข้ามเส้นเขตแดนมาไวๆนะฮะ ทางเขมรกัมพูชาชอบอ้างว่าตัวเองเป็นชนชาติแรกที่สอนวัฒนธรรมอินเดียให้กับสยามจริงๆแล้วมันไม่ใช่ชนชาติแรกที่ทำให้สยามรับวัฒนธรรมอินเดียก็คือมอญมอญคือบรรพบุรุษร่วมสายใหญ่ของสยามพอๆกับจีนมอญเป็นชนชาติที่สูงส่งมีวัฒนธรรมเก่าแก่อันยาวนานเป็นเพราะสยามได้แต่งเข้ากับมอญนะฮะสยามเลยมีพื้นความรู้ต่อยอดทางวัฒนธรรมจากอินเดียได้มากมายดังนั้นกรุณาช่วยระลึกถึงจุดนี้ด้วยนะฮะ อีกประการหนึ่งอยากจะบอกให้รู้ว่าทางฝั่งไทยมองสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมขอมต่างจากฝั่งกัมพูชามากนะ ทางกัมพูชาอาจจะมองสิ่งนี้อย่าง patriotic แต่ฝั่งไทยกลับมองสิ่งนี้อย่างโรแมนติก เลยทำให้การขับเคลื่อนและการนำวัฒนธรรมขอมไปใช้ในทางสร้างสรรค์แตกต่างกัน ทางฝั่งไทยวัฒนธรรมขอมเป็นเหมือนภาพจำในอดีตกาลอันไกลโพ้น มีพื้นที่ว่างที่สามารถนำมาเล่นมาใช้มาต่อยอด เพื่อเติมเต็มจินตนาการต่างๆ ในทางสนุกสนาน ไม่ว่าจะเป็นนาฏศิลป์นิยาย การแต่งกาย ซึ่งตรงจุดนี้มันคือการเอาของเก่ามาทำใหม่ มีการปรับปรุงเปลี่ยนด้วยความคิดสร้างสรรค์ของผู้ประพันธ์ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับลัทธิรัฐชาติเลย วัฒนธรรมของชาตินู้นชาตินี้แต่อย่างไรเลยนะฮะ ซึ่งถ้าหากกัมพูชาจะนำองค์ความรู้ทางวัฒนธรรมที่ฝั่งตัวเองมีไปสร้างต่อยอดในรูปแบบของตัวเอง ทางไทยก็ไม่ได้ขัด จะติดขัดอยู่แต่เรื่องเดียวก็คือลิขสิทธิ์ เพราะถึงแม้ทางไทยจะใช้วัฒนธรรมขอขมาเป็นพื้นในการสร้างสรรค์ แต่สิ่งที่จะสร้างสรรค์ก็เป็นของประกอบใหม่ตามจินตนาการของผู้ประพันธ์ ดังนั้นตรงนี้ท่านต้องให้ความคุ้มครองแก่เขาในจุดนี้ด้วย เพราะเหตุนี้ทางไทยจึงไม่เข้าใจว่าทำไมทางกัมพูชาเนี่ยถึงได้ชอบเคลมของที่ไทยสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเหล่านี้อย่างโมโหโกธาไม่ฟังอะไรเลย แล้วกล่าวหาว่าไทยเป็นโจรเป็นขโมย แทนที่จะใช้ภูมิความรู้ของตัวเองทำขึ้นมาใหม่ มันเป็นของที่ทำได้ไม่ยากเลยนะสำหรับเจ้าของวัฒนธรรมตัวจริง กับการนำองค์ความรู้เก่าๆมาถอดออกใส่เข้าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น เว้นเสียแต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริง เลยทำอะไรกับสมบัติที่ตัวได้ครอบครองไม่ได้สักอย่าง อันนี้มันก็อีกเรื่องนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ